สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าการศึกษาระดับประถมศึกษาในแต่ละประเทศ มีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูการศึกษาระดับประถมศึกษาในประเทศจีนกันนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะพูดถึงกฎหมายภาคบังคับ ซึ่งกฎหมายภาคบังคับในระดับประถมศึกษา การศึกษาสำหรับนักเรียนที่มีอายุ 6-11 ปี ระยะเวลาศึกษา 6 ปี โรงเรียนที่เปิดสอนในระดับนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนของรัฐบาลท้องถิ่นในระดับต่างๆ และยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เช่น กฎหมายคุ้มครองผู้เยาว์ ซึ่งครอบคลุมประเด็นต่างๆ เช่นการล่วงละเมิดทางเพศภายในโรงเรียนครับ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะของโรงเรียนนะครับ ลักษณะของโรงเรียนจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภท ซึ่งจะแบ่งเป็นโรงเรียนของรัฐ ของเอกชน และนานาชาติครับ ซึ่งก็จะมีสังกัดของโรงเรียนที่แตกต่างกันไป เช่น รัฐบาลกลาง และรัฐบาลท้องถิ่น หรือคณะกรรมการการศึกษา และโรงเรียนครับ ต่อมาขนาดของโรงเรียนนะครับ ขนาดของโรงเรียนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ประเภท ซึ่งได้แก่ขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ซึ่งขนาดเล็กก็จะมีคนไม่เกิน 1-200 คน ขนาดกลางก็จะมีคนตั้งแต่ 2-500 คน แต่ถ้าขนาดใหญ่พวกเราทุกคนก็คงจะรู้กันใช่ไหมครับ ว่าขนาดใหญ่ก็จะต้องเยอะ ซึ่งมีนักเรียนมากถึง 500-1,000 คนขึ้นไปครับ การรับนักเรียนของประเทศจีนนะครับ จะรับนักเรียนที่มีอายุตั้งแต่ 6-11 ปีครับ และจะมีวิธีการรับนักเรียนที่คล้ายคลึงกับประเทศไทยของเรานั่นเองครับ ซึ่งนักเรียนแต่ละบุคคลจะต้องเข้าเรียนในโรงเรียนที่อาศัยอยู่ในเขตที่อยู่อาศัยของตนเองนะครับ ส่วนใหญ่โรงเรียนของรัฐบาลจะไม่อนุญาตให้จัดการสอบคัดเลือก เพราะอะไรรู้ไหมครับทุกคน เพราะว่ารัฐบาลจีนสนับสนุนความเท่าเทียมความเสมอภาคนั่นเองครับ ต่อมาโรงเรียนเอกชนและนานาชาตินะครับ ในบางแห่งสามารถใช้การสอบสัมภาษณ์และการสอบข้อเขียนได้ครับ จำนวนนักเรียนในแต่ละห้องโดยเฉลี่ยแล้ว ทั่วประเทศจะอยู่ที่ 35-45 คนต่อห้อง แต่ถ้าอยู่ในเมืองก็อาจจะ 45-50 คนต่อห้อง แต่ถ้าอยู่ในพื้นที่ชนบทหรือพื้นที่ห่างไกล ก็อาจจะเหลือเพียงแค่ 10-20 คนต่อห้องเท่านั้นเองครับ และในประเทศจีนยังมีนโยบายการสนับสนุนเฉพาะด้านระดับประถมศึกษาอีกด้วยนะครับ คือ 1 2 ยกเว้น 1 ชดเชย ซึ่งนโยบายนี้คือนโยบายการลดค่าเล่าเรียนนั่นเองครับ โดยเด็กในครอบครัวยากจนจะได้รับการยกเว้นค่าเล่าเรียนและค่าหนังสือ พร้อมมีเงินช่วยเหลือครอบครัวอีกด้วยครับ
เป้าหมายของการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษานะคะ ก็เพื่อส่งเสริมการศึกษาภาคบังคับ และความเท่าเทียมทางการศึกษา รัฐบาลจีนมุ่งเน้นให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ไม่มีข้อจำกัดทางภูมิศาสตร์ และเชื้อชาติ เพื่อฐานะทางเศรษฐกิจ ด้วยระบบการศึกษาภาคบังคับ 9 ปี ที่ควบคุมทั้งระดับประถมและมัธยมต้น โดยทั้งนี้นะคะ มีนโยบายสนับสนุนโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลและชุมชนน้อย เพื่อลดความเหลื่อมล้ำและสร้างโอกาสทางการศึกษานั่นเองค่ะ การศึกษาระดับประถมศึกษายังมีการพัฒนาความรู้พื้นฐานและทักษะการใช้ชีวิตในประจำวันที่จำเป็นอีกด้วยนะคะ เช่น การเรียนภาษาโดยเฉพาะภาษาจีนกลาง และเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และศิลปะ รวมถึงทักษะการคิดต่างๆ การแก้ไขปัญหา และการสื่อสาร และยังปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคม เช่น การสอนให้เด็กเป็นคนซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ มีความเคารพและรักชาตินั่นเองค่ะ ทั้งนี้ยังส่งเสริมการพัฒนาทางร่างกายและสุขภาพจิต ซึ่งการจัดการศึกษาในระดับนี้ยังให้ความสำคัญต่อการพัฒนาสุขภาพทั้งกายและทางใจ โดยจะจัดการส่งเสริมผ่านการจัดกิจกรรม กีฬา การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพจิต เพื่อให้เด็กทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ การเรียนระดับประถมศึกษานะคะ ยังเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาระดับมัธยมและสูงขึ้นไป การศึกษาจึงมุ่งเน้นให้เด็กทุกคนนะคะ มีความรู้พื้นฐาน ทักษะ และนิสัยรักการเรียนนั่นเองค่ะ และยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้แบบบูรณาการและนวัตกรรม เพื่อให้เด็กเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลายค่ะ รวมถึงการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ นวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นความอยากรู้และส่งเสริมการคิดเชิงสร้างสรรค์อีกด้วยนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ประเทศจีนจะเปิดภาคเรียนการศึกษาที่ 1 ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนมกราคม และภาคเรียนที่ 2 นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์จนถึงมิถุนายน โดย 1 ภาคเรียนจะมีระยะการศึกษาประมาณ 20 สัปดาห์ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาไปเรียนของเด็กนักเรียนที่ประเทศจีน จะอยู่ระหว่าง 7 โมงครึ่งถึง 8 โมงค่ะ เวลาเลิกเรียนจะอยู่ประมาณ 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็นค่ะ หลักสูตรการเรียนของระดับประถมศึกษา ก็จะมีวิชาหลักคือ ภาษาจีน คณิตศาสตร์ จริยธรรม และกฎหมาย วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี ภาษาต่างประเทศนั่นเองค่ะ แนวคิดและโครงสร้างหลักสูตรระดับประเทศก็จะถูกแบ่งออกเป็น 8 กลุ่มเนื้อหาหลักๆ ก็คือ 1. ภาษาและวรรณคดี 2. คณิตศาสตร์ 3. วิทยาศาสตร์ 4. สังคมศาสตร์ 5. ศิลปะ 6. เทคโนโลยี 7. พละศึกษา 8. การฝึกปฏิบัติหรือกิจกรรมพิเศษค่ะ การศึกษาภาคบังคับของประเทศจีนนะคะ จะบังคับให้เรียนทั้งหมด 9 ปี ซึ่งได้แก่ประถมศึกษา 6 ปี และมัธยมต้นอีก 3 ปีค่ะ จะเริ่มเรียนเมื่ออายุ 6 ปีบริบูรณ์ และศึกษาในโรงเรียนรัฐบาล จะไม่เก็บค่าเล่าเรียนในระดับนี้ค่ะ ที่ประเทศจีนนะคะ จะไม่เน้นการบ้าน แต่จะเน้นการประเมินต่อเนื่อง ผ่านการมีส่วนร่วม ประพฤติ และผลงานแทนค่ะ เนื่องจากรัฐบาลนะคะ ได้ออกนโยบายลดภาระ ซึ่งจะกำหนดให้เด็กป.1 และเด็กป.2 นะคะ ห้ามมีการบ้านที่เป็นลายลักษณ์อักษร และระดับชั้นป.3 จนถึงป.6 นะคะ จำกัดเวลาเรียน และเวลาทำการบ้าน ทั้งนี้นะคะ ยังส่งเสริมให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมนอกห้องเรียน เช่น เล่นกีฬา เล่นดนตรี และการอ่านอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะ คือการบูรณาการแรงงานศึกษานะคะ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2021 นะคะ กระทรวงศึกษาธิการได้บังคับให้โรงเรียนประถมและมัธยมให้มีรายวิชาแรงงาน รายวิชาแรงงานก็คือการทำงานบ้าน ทำอาหาร และเย็บผ้า เพื่อที่จะปลูกฝังทักษะการใช้ชีวิต และการรับผิดชอบ การมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ทั้งนี้นะคะ โรงเรียนจะมีระบบรายงานพฤติกรรม และผลการเรียนต่อผู้ปกครองเป็นรายสัปดาห์ หรือรายเดือนนะคะ ซึ่งจะส่งเสริมการจัดเวทีพบปะระหว่างครูผู้สอนและผู้ปกครอง การประเมินคุณภาพการศึกษาของประเทศจีนนะคะ จะเน้นการประเมินพัฒนารอบด้านค่ะ เช่น ความคิดสร้างสรรค์ คุณธรรม ทักษะทางสังคม และอารมณ์ค่ะ และนักเรียนนะคะ ยังได้รับโอกาสในการประเมินตนเอง และการประเมินเพื่อนเฉพาะในรายวิชาภาษาอังกฤษ และการเรียนรู้ผ่านโครงงานอีกด้วยค่ะ และยังมีการประเมินตามรายวิชาอีกนะคะ จะแบ่งเป็น 3 วิชา ได้แก่ วิชาจีน วิทย์ พละศึกษา วิชาจีนนะคะ มีความพยายามเปลี่ยนจากการเน้นการประเมินให้มีผลมาเป็นเน้นผู้เรียนให้ความสำคัญกับการพูด การคิดวิเคราะห์ และการสร้างสรรค์ค่ะ และยังมีการประเมินครอบคลุมทั้งความเข้าใจในภาษา การเขียน การพูด การวิเคราะห์ ความรู้สึก ด้านศิลปะ และการสืบสานวัฒนธรรม ในรายวิชาพละศึกษา จะใช้แบบความประเมินตั้งแต่ความตั้งใจ ความรู้ พฤติกรรม ทักษะ การเคลื่อนไหว จนถึงสมรรถนภาพทางกาย ต่อมานะคะ ระบบการศึกษาแบบผสมของพิเศษและรวมจีน มีระบบบริการการศึกษาสำหรับเด็กพิการในรูปแบบ 3 ระดับค่ะ ได้แก่ 1. โรงเรียนพิเศษ 2. เรียนพิเศษในโรงเรียนทั่วไป 3. การเรียนร่วมชั้นเรียนปกติค่ะ เป้าหมายการเข้าถึงการศึกษานะคะ แบบคุ้มครอง ประเทศจีนนะคะ ตั้งเป้าไว้ให้เด็กที่มีความพิการกว่า 97% ได้เรียนในระบบภาคบังคับนะคะ ก็คือตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมต้น กฎหมายและนโยบายรองรับของเด็กพิเศษนะคะ ได้ระบุไว้ว่าเด็กพิเศษที่มีเงื่อนไขตามกฎหมายต้องได้รับการศึกษาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ได้แก่การเรียนร่วมกันค่ะ การเรียนบางส่วน โรงเรียนพิเศษ และการศึกษาที่บ้าน ทั้งนี้ยังมีครูและบุคลากรเฉพาะทางมาสอนเด็กที่มีความพิการหรือเด็กพิเศษอีกด้วยค่ะ ครูประจำในโรงเรียนที่มีโปรแกรม LRC ต้องผ่านการอบรมด้าน Special Education และครูจะต้องมีวุฒิการศึกษาเฉพาะทางหรือการสอบรับรองจากหน่วยงานศึกษาค่ะ ท้องถิ่นคุณสมบัติของครูประถมในประเทศจีนนะคะ ประถมจะต้องเป็นผู้ที่จบในระดับปวช หรือวิทยาลัยครูขึ้นไปค่ะ และจะต้องผ่านการสอบคุณสมบัติครูค่ะ
บทบาทและโครงสร้างการสอนครูประจำชั้นมักจะสอนวิชาหลักทั้งหมดในช่วงต้นของประถม และยังดูแลพฤติกรรมการพัฒนาของนักเรียนอีกด้วยครับ จำนวนครูประถมและครูการศึกษาพิเศษในระดับประถมศึกษา มีครูประจำชั้นทั้งหมดประมาณ 5,407,967 คนครับ และมีครูผู้หญิงอยู่ทั้งหมดประมาณ 73.75% ครับ ซึ่งนักเรียนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ คิดเป็น 10.60% ครับ สำหรับโรงเรียน Special Education School นะครับ มีจำนวนครูทั้งหมด 68,613 คนครับ โดย 75% เป็นครูผู้หญิงครับ แล้ว 9.70% เป็นชนกลุ่มน้อยครับ ทั้งนี้ยังมีการอบรมครูด้านการศึกษาพิเศษ ครูที่สอนในโรงเรียนทั่วไปที่มีนักเรียนพิการ ต้องเข้ารับการอบรม Special Education ตามนโยบายของแผนพัฒนาในปี 2017 ถึงปี 2020 ครับ ทั้งนี้ยังมีความท้าทายเชิงโครงสร้างอีกด้วยนะครับ เนื่องมาจากครูบางคนอาจขาดอบรมหรือขาดทรัพยากรการสนับสนุน ทำให้ผู้เรียนพิเศษอาจถูกละเลยไปบ้างครับ